ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงทีวีพู
ว้าว
ว้า ว ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะว้าวแบบยกกำลัง 2 3 4 5 6 แน่นอน
<laughs> ยกเยอะมาก
ยกเยอะไหม
เยอะมาก
เยอะสิ
เพราะว่า
เพราะว่าวันนี้เรามี
เพราะว่าวันนี้นะครับผมเรามีสกู๊ปแล้วก็เป็น topic ดังเลยนะครับ
อืม
ครับ
ซึ่งวันนี้เรารวบรวมเอาพี่น้องดาราที่อยู่ในวงการบันเทิง
ครับ
ซึ่งวันนี้เรารวบรวมมาทั้งหมด 15 ครอบครัวฮอตวันนี้คุณผู้ชมจะได้ดูใน
โอ้
คือ
รายการของเราอย่าง
ยาวนะครับ
จุใจเลยทีเดียวครับ
แน่นอน
ดูให้เต็มอิ่มกันไปเลย
วันนี้
ใช่คือหลายคนนี่หล่อสวยมากเลยนะ
ครับ
15 ครอบครัวเนี่ย คือเด็ดๆ ทั้งนั้นที่เราคัดมาแบบ top ๆ ทั้งนั้นเลยฮอตสุดๆ
ครับ
นะฮะเป็นไงครับ
อืม
แต่วันนี้เนี่ยเราจะให้พี่อาร์ตคัดคนเดียวนี่ก็เป็นไปไม่ได้ครับเพราะเราสี่คนเนี่ยใจดีจัดให้ครับ
อืม
โอ้โหขอบคุณทอมมากเลยฮะ
ใจดี
โอ้โห
เพราะว่าคนเดียวเนี่ยพูดไม่หมดแน่นอน 15 ครอบครัว
ครับ มาที่ผมนะครับผมขอนำเสนอครอบครัวนี้เลยครับ
ครับ
ถ้าพูดถึงเนี่ยต้องร้องอ๋อเลยทีเดียวกับครอบครัวผลดีนั่นเองครับ
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวมุกไม่ครบ เพราะว่าต้องบอกร้องอ๋อไง เดี๋ยวมุกไม่ครบ
เดี๋ยวก่อนนะ
อ๋อ
ผมไม่จ้างนะ
อ่ะ
โอเคก็ครอบครัวแรกกับพี่ติ๊กเจษฎาพรผลดีนะครับ
มาต่อนะครับ
ครับ
ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยถึงแม้จะมีครอบครัวแล้วก็มีลูกชายหนึ่งคนแล้ว
ครับ
ครับ
แต่เสน่ห์แล้วก็ความร้อนแรงของเขาเนี่ยยังแบบว่าโอ้โหคือความฮอตนี่ยังไม่หลุดเนาะเพราะว่า
เผลอๆจะฮอตยิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำเนาะ
ใช่เพราะว่าแบบด้วยบทบาทอะไรของเขาแล้วก็การทำงานการวางตัวของเขาเนี่ยแบบยังฮอตแบบโอ้โหไม่มีวันเลิกลา
ใช่ ครับ
ใช
ครับ
ครั่บมาเปิดที่ครอบครัวผลดีนั่นเองครับเพราะว่าด้วยตำแหน่งการันตีนะครับว่าฝีมือทางด้านการแสดงแล้วก็รางวัลจากหลายๆสถาบันนะครับที่มอบให้พี่ติ๊กเจษฎาพรเนี่ย
ครับ อืม
เป็นสุดยอดศิลปินหรือว่าซูเปอร์สตาร์คนหนึ่งก็ว่าได้ครับ
โอ
ครับ
้
มาประกอบด้วยครอบครัวของเขานะครับมีทั้งหมด3คนพี่ติ๊กเนี่ยจะเป็นพี่ใหญ่เลยครับแล้วก็พี่ตันพิเชษชัยคนนี้ก็จะเป็นน้องชายของเขานะครับซึ่งเป็นน้องคนที่คนกลางนั่นเองถึงแม้ว่าความหล่อของเขาเนี่ยจะไม่ถึงขั้นพระเอกเท่าไหร่แต่บทบาทการแสดงของเขาเนี่ยก็ได้บทบาทที่ดีมาโดยตลอดเลยครับ
ครับผม อืม ครับ ครับ อืม
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่ามีงานชุกเหมือนกันเนาะเพราะว่าเราจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยทำไมคนนี้เนี่ยหน้าเหมือนพี่ติ๊ก
ครับ
อย่างเวลาพี่ติ๊กไปเข้าป่าเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะเห็นน้องชายของเขาตามหน้าจอทีวี
อืม อ่า พี่ตั้นนั่นเอง
อ๋อ
ครับผม
ครับผม
ส่วนน้องคนสุดท้องนั่นคือน้องตองปิยโชตินะครับ
ครับ
ครับ
เนี่ยคนนี้ก็หล่อเหมือนกันนะครับแต่น้องตองเนี่ยอายุห่างจากพี่ติ๊กถึง11ปีเลยแล้วก็
โอ้โ
โอ้
ห่างจากพี่ตันเนี่ยอายุ10ปีก็
ห
ครับ
คือว่าน้องเขาเนี่ยเป็นลูกหลงครับคือเกิด
ครับ
อืม
มาอายุห่างจากพี่ชายทั้งสองคนแต่ความหล่อเนี่ยหล่อเหลาเลยผม confirm เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้สนใจในวงการบันเทิงเท่าไหร่ครับก็เลย
ครับ
ครับ
ถ้าเข้ามาเนี่ย
ครับ
พวกเราตกงานแน่ๆ
โอ้โห
โอ้โห
เห็นด้วยครับทอมขอบคุณมากเลยฮะเป็นครอบครัวที่หล่อมาก
ครับผม
มาถึงอีกหนึ่งครอบครัวหล่อใช่ไหม
ใช่ ครับ
ครับผม
ออฟ
ครอบครัวนี้เนี่ยหล่อทั้งบ้านครับคือจะบอ
ครับ
ครับ
กว่าเข้าวงการกันทั้งบ้านเลย
ครับ
นะครับผมมาที่ครอบครัวของพี่บอยปกรณ์
ครับ โอ้โหหล่อจริงครอบครัวนี้
ครับ
ครับผมเข้าวงการทุกคนนะครับผมไม่เว้นแม้แต่น้องวันใหม่แล้วก็
อืม
ใช่
คุณแม่งามทิพย์ด้วยเรียกว่าเป็นครอบครัวซุปตาตัวจริงเลยครับ
ครับ
ครับ
ผมไล่เรียงกันมาเลยนะครับตั้งแต่พี่บอยเป็นพี่ใหญ่ของบ้านนะครับเข้ามาในวงการนานเหมือนกัน
ครับ ครับ อืม
กว่าจะดัง
ครับ
นะครับผมแล้วก็ชักนำคุณหน่องนะครับผมเข้าวงการถึงแม้ว่าคุณหน่องเนี่ยจะไม่ได้ดังเท่ากับพี่บอยนะครับแต่
อืม
ครับ
ก็ปัจจุบันนี้ก็คือมีงานไม่ขาดเลย
ครับ
ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มนั่นก็คือคุณพัฒครับผมเป็นน้องชายคนเล็กนะครับที่ลองเข้ามาชิมลางในวงการบันเทิงบ้างแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เข้ามาเต็มตัวเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังติด
อืม
ครับ
เรื่องของการเรียนอยู่
ครับ
นะครับผมแต่ว่าเห็นตอนนี้บอกว่าน่าจะจบแล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้เห็นหน้ากันเนี่ยมาก
ครับ
ใช่
ยิ่งขึ้น
ใช่
อืม
รวมไปถึงน้องสาวคนเล็กครับซึ่งไม่ต้องพูดถึงเลยตอนนี้มีงาน
ครับ
ดังมาก
โฆษณา เยอะแยะมากมาย
เออ
ใช่
น้องวันหมวย
ถูกต้อง
วัน
เออ
ครับผมถือว่า
มอย
เออ
ดังสุดๆเลยตอนนี้เนี่ย
ครับ
ขึ้นแท่นเป็นดาราที่ฮอตไปแล้ว
ครับ
ครับ
ครอบครัวนี้นะครับคุณแม่เนี่ยจะสอนให้พี่ดูแลน้องตามรุ่น
ครับ
ดังนั้นเนี่ยจึงมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแน่นอนครับสมแล้วครับที่เป็นครอบครัวซุปตา
ครับ
โอ
โอ้โห
นะ
นะฮะ
้มาเต็มจริง
คือผมบอกว่าครอบครัวนี้เนี่ยเป็นสายแข็งของวงการเลยนะ
ใช่
ครับ
คือโอ้โหครอบคลุมวงการ
ใช่
รุ่นแม่รุ่นน้องรุ่นลูกอะไรเงี้ย
ยันลูกหลาน
เออนั่นสิฮะ
ยันตัวก็เล็กๆเลย
ครับผมอ่ะมาถึงครอบครัวต่อมาครอบครัวสาวสวยใช่ไหมฮะ
อืม ครับ นี่ครับนั่นก็คือครอบครัวของคุณเกรซกาญจน์เกล้านั่นเองนั่นคือครอบครัวสามสาวสวยยกบ้านเลยทีเดียว
ครับ โห
เรามาเริ่มต้นกันที่พี่สาวคนโตกันดีกว่านะครับพี่เกรซกาญจน์เกล้าด้วยเสียงเกล้านั่นเอง
ครับ อืม
เกรซเนี่ยแจ้งเกิดบนถนนสายบันเทิงจากการประกวด Miss Teen Thailand นั่นเองนะครับ
ครับ
และคว้าตำแหน่ง Miss Teen Thailand 2004 ไปครองเรื่องความสามารถเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าไม่ว่าจะบทร้ายไปจนถึงบทนางเอกเนี่ยเกรซสามารถเล่นได้ดีทุกบทบาทที่สำคัญเนี่ยเกรซยังได้ชื่อว่าเป็นนางเอกผิวสวยอีกด้วย
ครับ
ครับ
ต่อด้วยน้องสาวคนกลางกันเลยนะครับกับแกรนพันวรสนั่นเองด้วยเสียงเก้า
อืม
หรือแกรนเดอะสตาร์ที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับเข้าวงการจากการเข้าประกวดร้องเพลงในรายการสุดฮอตอย่างเดอะสตาร์5นั่นเองซึ่งเวทีนี้นะครับถือเป็นบันไดก้าวแรกบนถนนสายบันเทิงของแกรนนะครับเพราะหลังจากการแข่งขันสิ้นสุดลงแกรนก็รับโอกาสทั้งงานเพลงงานละครชุกชุมไปหมดเลย
ครับ ครับ
และปิดท้ายด้วยที่น้องคนสุดท้องนะครับแกรนด้วยก้าวด้วยเสียงก้าวนะครับตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เห็นในวงการแต่อย่างใดนะครับแต่ด้วยความน่ารักสดใสสไตล์สาวหมวยอินเตอร์เนี่ยคาดว่าอีกไม่นานจะมีโอกาสได้เห็นน้องแกรนในวงการบันเทิงอย่างแน่นอน
ครับ
เราจึงขอเรียกครอบครัวนี้นะครับว่าขาวโอโมแฟมิลี่แล้วกัน
โอ้โห
โอ
เดี๋ยว้นะฮะ
ขาวจริง
ผมขอไปด้วยได้ไหม
ครับ
ฮะ
อยากอยู่ครอบครัวเนี้ย
อ๋อพี่อาร์ตไม่ได้พี่อาร์ตคนละสีกันเลย
ไม่ผมจะไปขอความขาวความน่ารักหน่อย
ไม่ไงพี่อาร์ตควรอยู่ ไม่ครับผมว่าพี่อาร์ตควรอยู่เวลาเจอ
อ๋อ ยินหยาง
เกรซกับแกลนเนี่ยพี่อาร์ตขออยู่ตรงกลางนะครับ
ครับ
ทำไมครับ
ขาวดำขาวมาทางม้าลายพอดีนะ
ทางม้าลาย
ดีฮะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนนะฮะ
เห็นครอบครัวนี้แล้วดูมีความสุขนะ
ทีนี้
เห็นครอบครัวนี้แล้วดูมีความสุขอ่ะเพลินดี
โอ้ปูนกุ้มกิ่มนะ
ปูนปูนเคิร์มนะปูน
ได้ข่าวว่าครอบครัวของไปของปูนใช่ไหมต่อไปนี่เป็นสาวห
อืม
ใช่ใช่
มวย
ครับ
โอ้สาวหมวยจะใช่ใครที่ไหนล่ะครับ
ใครครับ
ครับ
ครอบครัวหอวังไง
โอ
อ๋ออ่าฮะจั
อ่า
้
ดไปเลยเต็ม
ซึ่งเนี่ย ซึ่งครอบครัวนี้รับรองว่าแบบสุดยอดทั้งพี่ทั้งน้องจริงๆเลย
ครับ
เพราะว่าไหนจะพี่คริสหอวังดีกรีนางเอกร้อยล้านจากหนังเรื่องรถไฟฟ้ามาหานะเธอ
ครับ รถไฟฟ้าใช่แล้ว
ครับผม
แล้วก็โด่งดังจากการเป็นดีเจและครูสอนเต้นรำมาก่อนด้วย
ครับ
เลยผันตัวเองมาเล่นภาพยนตร์จนมีชื่อเสียงและตอนนี้กำลังชิมลางเล่นละครทีวีด้วยละครับ
โอ
ครับ
โอ้เห็นอย่างนี้มากมากความสามารถจริงๆนะ
้
ถูกต้อง
ใช่
สุดยอดมากอ่ะในพูดถึงพี่สาวแล้วเรามา
ฮะ
น้องสาวล่ะ
พูดถึงน้องสาวบ้างนั่นก็คือพลอยหอวังครับซึ่ง
ครับ
ครับ
ตอนนี้เป็นดีไซเนอร์แล้วก็งานพิธีกรด้วยรับงานพิธีกรเล่นหนังถ่ายแบบบ้างประปรายท
ครับ
ั้งคู่เนี่ยเป็นไอดอลของสาวๆนะครับที่รักการแต่งตัวจนถูกยกให้ว่าเป็นครอบครัวแฟชั่นนิสต้าเลยครับ
ครับ
สุดยอดไหมล่ะ
อืม
สุดสุด
โหสุดยอดมาก
นะ
คือพอพูดถึงสาวหมวยของปูแล้วเนี่ยผมนึกถึงอีกครอบครัวหนึ่งมี character เหมือนกับครอบครัวนี้เลย
สาว ใครครับ
ครับ
นั่นก็คือสาวยิปซีคิรติแล้วก็สาวยิปโซลมิดา
อ๋อ
โอ้
ไงเป็นสาวห
ครับ
สองหมวยสองหมวย
มวยเหมือนกันนะครับผมซึ่งตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่าเข้าใจผิดคิดว่าสองคนนี้เป็นฝาแฝดเพราะว่าเขาเหมือนกันมาก
นี่ไง นั่นน่ะสิเหมือนกันมาก
นั่นสิคล้ายจริง
ใช่ถ้าเกิดตอนเด็กๆเลยนะตอนที่เขา character ยังไม่เปลี่ยนมากเนี่ยคือสองคนเนี่ยคล้ายกันมากเลยนะครับผมซึ่ง
ครับ
ยิปซีสาวหวานปนเซ็กซี่นะครับผมโด่งดังมาจากบทบาทของละครแล้วก็ยิปโซ น้องสาวสุดเก๋เลยนะครับเป็นสาวแนวแล้วก็โด่งดังมาจากนางเอกหนังสองคนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีหนุ่มหมายปองเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับผม
ภาพยนตร์ เยอะมาก
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องหลีกทางให้กับหนุ่ม Exact คนนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาดูแลหัวใจของยิปซีไปแล้วนะครับก็จะเหลือแต่ยิปโซเท่านั้นแหละครับที่
อืมยิปโซ
โอ้โห
ครับ
จะ เขาเรียกว่าโสด 100% รอให้หนุ่มๆไปตามจีบนะครับ
อื
<laughs>
มครับผมต่อมานะยังไม่หมดเท่านี้นะครับเรายังมีคู่พี่น้องนางแบบสุดฮอตนะครับ
ครับ โอ
ครับ
นั่นก็คือ้คุณนุชนีรนาถนะครับกับมะลิ
ครับ
ครับ
ที่ต้องบอกว่า2คนนี้เนี่ยมีดีกรีเป็นถึง top model อันดับต้นๆของเมืองไทยเลย
ว้าว
โอ้ครับ
โอ้ใช่ใช่
ครับผมนอกจากงานนางแบบแล้วนะครับ
โอ้
ครับ
ผมก็ยังมีรับเล่นภาพยนตร์
ครับ
หนังสั้นแล้วก็ MV บ้างครับส่วนมะลิเนี่ยก็รับงานเล่นละครให้พวกเราได้ดูอยู่เรื่อยๆครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ต้องยอมออฟจริงๆนะ
อืม
อ้าว
นี่ไปมาทุกเวทีแล้วก็นางแบบก็ไปมาด้วย
นางแบบก็ยังได้มา
ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆฮะคุณผู้ชมครับอ่ะทีนี้มาถึงทอมบ้างเห็นบอกว่าครอบครัวนี้เนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้เลย
ครับ ใครหนอ
แน่นอนครับถ้าครอบครัวนี้พูดถึงไม่พูดถึงเนี่ย ก็คือจะไม่ได้
ก็ไม่ได้เออ
อ่า
ใคร
ดังนั้นเราหยิบยก
ใครฮะ
หนอ
มาเลยครับกับพี่พลอยเชอร์มานั่นเองครับกับพี่นุ่น้
โอ
สินิทราบุญยศักดิ์ที่คือทั้งสองคนนี้ต้องบอกว่าเป็นนางเอกฮอตเหมือนกันนะเพราะ
อืม ครับ
ครับ
ว่า เขาก็เข้าวงการมานานแล้วเหมือนกันสองคนนี้สวยรวยแล้วก็เก่งมากด้วย
ใช่
อืม
แล้วทั้งคู่เนี่ยเริ่มแรกเดิมทีพี่นุ่นเนี่ยเข้าวงการมาก่อนแ
ครับ
ครับ
ต่ดูเหมือนว่าจะไปได้ดีแล้วก็ดังมากๆด้วยก็เลยตอนหลัง้เนี่ยก็เลยชวนคุณพลอยมาด้วย
โอ
ครับ
ครับ
ซึ่งถ้านับอายุช่วงเวลานั้นก็ประมาณ 13-14 ปีเอง
โหยังเด็กอยู่
โอ้โห
นะครับ
เลยนะ
ครับ
แสดงว่าเข้าวงการมานานมาก
ครับ
ใช่ก็คือว่าพี่เข้ามาปุ๊บแล้วก็ดึงน้องเข้ามาด้วยตอน
ครับ
อืม
นี้ก็โด่งดังทั้งคู่เลยฮะ
อื
อ
ม
ขอบคุณทอมมากเลยฮะ
ืม
<laughs>
คือจริงๆเนี่ยผมเกือบลืมคู่นี้ไปแล้วนะว่าเขาเป็นพี่น้องกันเพราะว่า
ใช่
อืม
ไม่ค่อยโคจรมาเจอกันสักเท่าไหร่เนาะ
ใช่แล้ว
ครับ
นะครับผมทีนี้เนี่ยมาถึงของกายบ้างเห็นบอกว่าคู่นี้เนี่ยโอ้โห
อืม ครับ ไม่ใช่คู่เดียวนะของผมมาด้วยกัน4คู่เลย
สุดๆใคร โอ้โหมาเป็นแพ็คเลยเห
โอ้โ
4 คู่
รอ
ห
ผู้ชายซุปตานั่นเองนะครับมา
ยกแพ็คมาเลยนะ
ครับ
ใช่แล้วนะครับมาที่คู่แรกกันเลยครับพี่
ครับ
ครับ
คุณมาริโอกับพี่ชายสุดหล่ออย่างคุณมาโคนั่นเองหลายคนนี่อาจจะไม่รู้นะว่ามาริโอเนี่ยมีพี่ชายกับเขาด้วยแถมต้องบอกว่าหล่อเอามากๆด้วยครับคุณมาโคนั่นเองเนี่ยจะชอบเล่นดนตรีมากกว่าครับแต่ว่าความหล่อเนี่ยไม่ต้องสืบเลยว่าสูสีแบบเบียดกันมาติดๆแน่นอนคู่นี้
ครับ ครับ อืม
มาที่คู่ที่2เลยคือคุณนาวินต้าแล้วก็พี่วินทาวินนั่นเองนะครับ
ครับ
ครับ
คู่พี่น้องคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าเรียนเก่งทั้งคู่เลยนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยเป็นพระเอกเหมือนกันทั้งสองคนเลย
ครับ
แล้วสองคนนี้นะครับจะสลับช่วงกันนะครับช่วงพี่นาวินต้าไปเรียนเนี่ยพี่วินทาวินก็จะรับงานแต่พอพี่ต้ากลับมาเนี่ยพี่วินก็จะไปเรียนบ้าง
โอ้
สับกันไปเนาะดี
ใช่
ครับผม
มาที่คู่ต่อไปนะครับเอาใจแฟนคลับบอยแบนด์แล้วกันครับพี่ก๊อฟพิชยะกับพี่ไมค์พิรัตน์นั่นเอง
โอ้โห
ความหล่อเท่นี่ไม่ต้องบรรยายเลยเพราะว่ามาแบบจัดเต็มนะครับแถมตอนที่ออกอัลบั้มด้วยกันเนี่ยดังเป็นพลุแตกอีกต่างหากถึงแม้ตอนนี้จะแยกย้ายไปทำงานที่ตัวเองรักกันแล้วนะครับแต่ก็ยังมีแฟนคลับเหนียวแน่นหนึบเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ครับ
มาที่คู่สุดท้ายนะครับอีกค่ายหนึ่งนะครับคือคุณเมาส์ BOY กับนิกกี้ณฉัตรนั่นเองคู่นี้อาจจะไม่ค่อยโดดเด่นเหมือนพี่น้องคู่อื่นนะครับ
อืม
ครับ
แต่รับประกันความฮาเลยเพราะทั้งคู่เนี่ยเล่นละครหรือรับหน้าที่พิธีกรเนี่ยก็จะรับบทฮาอันเป็นเสน่ห์ของพี่
ครับ
อืม
น้องคู่นี้แล้วก็เรียกได้ว่าโดดเด่นมากๆกับ character ของทั้งสองคน
ครับ
หมดแล้วครับของผม
โอ้โหของกายนี่
จัดเต็มป่ะ
มาเป็นแพ็คแพ็คคู่แพ็คใหญ่ด้วย
<laughs> แน่นอน
นะฮะเห็นบอกว่าของปูนก็มีมาเสริม
มา
ปูน
ในเมื่อ
ทัพด้วย
มีด้วยเหรอ
ของกายแล้วปูนก็มาเสริมเหมือนกัน4คู่เหมือนกัน
อืม ครับ
โอ้โห
ครับ
โ
จัดไป
เอาเลยของปูเนี่ยมีคู่ผสมครับจะเป็น
ห
ครับ
ครับ
คู่ผสมพี่น้องดาราที่เป็นชายหญิงมาฝากกันครับ
อ่า
อันแรกเลยคือทายาทเซ็นทรัลครับ
โอ
ดังทั้งคู่นั่นก็คือพี่พีทพัชระพระเอกหนังซีรีส์ชื่อดังครับกับ
้ ครับ
แพรพิมพิสาครับพี่สาวสุดสวยสุดแนวทั้งคู่เนี่ยไม่ได้มีดีแค่ฐานะและหน้าตานะครับต้องบอกว่าโอกาสที่ได้รับเข้ามาแจ้งเกิดในวงการเนี่ย
อ๋อ ครับ
ครับ
เรียกได้ว่าพรสวรรค์ล้วนๆเลย
อืม
ต่อไปนะครับเป็นคู่พี่ชายสุดเท่กับน้องสาวสุดสวย
ครับ
ครับ
พี่ชินชินวุฒิกับน้องโซฟี่อับสรสิริครับ
โอ้ใช่
อืม
ใช่
คู่นี้เนี่ยพี่ชายห่วงน้องสาวมาก
โหน้องสาวสวย
ครับ
ดูดิจะไม่ให้
มาก
มาก
ห่วงได้ยังไงอะ
จริงจริงจริง
น้องสาวสวยขนาดเนี้ย
ครับ
แล้วที่สำคัญตอนนี้ได้เป็นนางเอกแล้วด้วย
ๆโอ้
โอ้สุดยอดมาก
นี่แหละครับ หมดแล้วครับพี่อาร์ต
โอ้โหนะฮะ
หมดแล้ว
มาถึงแพ็คใหญ่
<laughs> มีกันดู
กายมีแพ็คใหญ่นี่มีแพ็คใหญ่ผมก็มีแพ็คใหญ่มาเหมือนกันนะครับ
โอ
ครับ
้
ผมก็แต่ว่าแพ็คของผมเนี่ยรวมชายหญิงมาทั้งหมดเกือบ4คนเลยนะครับนั่นก็คือครอ้บครัวของลูกพี่เจเจตรินครับคุณผู้ชมครับ
โอ
อ๋อ
นำทีมมาด้วยน้องเจด้านะครับผมพี่สาวใหญ่ของบ้าน
โอ
ครับ
จากนั้นก็จะเป็นน้องเจ้าขุนน้องเจ้านายน้องเจ้าสมุทรแล้วก็ลูกพี่เจเจตรินเนี่ยต้องบอกว่านอกจากจะมีแม่2คนแล้วเนี่ยครอบครัวเขาปลูกฝังให้รักกันนะ
้
ใช
คือต้องบอกว่าน้องเจด้าเนี่ยเป็น
่
ลูกจากคุณแม่อีกคนนึง
ครับ
แล้วก็อีกน้อง3คนเนี่ยก็คือลูกของพี่ปิ่นกฤษมณีนั่นเองนะครับผม
ใช่แล้ว
คือน่ารักครอบครัวนี้น่ารักมากเข้ากันได้ดีถูกต้องครับผม
แต่เจด้าสวยเนาะ
ใช่
เห็นบอกว่าออฟเนี่ย
<laughs>
ลืมครอบครัวนี้ไม่ได้เลย
ใช่ฮะผม
อ่ะเหลืออีกเหรอ
ผมก็เกือบลืมออฟไปแล้ว
ของผมเนี่ย เออของ
<laughs>
เอา
ผมเนี่ย
พี่ออฟจะหลับแล้ว
มีอีกหนึ่งครอบครัวครับผม
ใครฮะ
ใคร
นั่นก็
นี่เรา
เนี่ย
คือ
เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ครอบครัวหอระเวชกุลครับ
โอ้โ
โอ
นั่นก็คือ
จริงๆผมลืมไม่ได้เลย
้
ห
นะ
ใช่ฮะ
ถูกต้อง
นี่คือครอบครัวของพี่นิชคุณครับ
ซุป
ลืมไม่ได้
ผม
ตา
เลยเนี่ย
ครับ
ห้ามลืมเด็ดขาดครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยทั้งหล่อแล้วก็สวยมากด้วยนะครับ
ใช
ครับ
่
แล้วทุกคนเนี่ยมีความสามารถสูงด้วย
ครับ
นะครับผมเพราะว่าพี่นิชคุณเนี่ยโด่งดังมากที่เกาหลี
ถูกต้อง
ครับ
นะครับส่วนพี่ใหญ่ของบ้านเนี่ยนั่นก็คือพี่นิชานนะครับผม
อืม
ครับ
ก็จะมีผลงานทางด้านของหนังละครที่ไทยนะครับส่วนน้องเล็กของบ้านนะครับอย่างน้องเชอรีนไม่ต้องเป็นห่วงครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเด็กในสังกัดของ
อืม ครับ
Exact เรียบร้อยแล้วคร
โอ
โอ้โ
ับ
โอ้โหเป็นไง
้
ห
ฮะเต็มอิ่มไหมครับคุณผู้ชมครับ 15 ครอบครัวฮอต
อิ่มมาก
ครับ
ที่เราเอามาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับผม
ครับ
ครับ
คุณผู้ชมอยากจะเพิ่มเติมครอบครัวไหนก็สามารถบอกเราได้เข้ามาได้นะครับผมที่แฟนเพจสถานีทีวีพูลแล้วก็ SMS 4560333 ครับ
ครับ อืม
หรือว่าเขียนจดหมายมาทางที่อยู่ที่นี่ได้ก็ได้นะครับพวกเราก็จะเอามาทำสกู๊ปแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกนะ
ได้
ครับ
ใช่
ครับ
ครับ
แล้ว
ครับและแน่นอนครับช่วงหน้านะครับเราจะมีประเด็นดัง
อืม
ระหว่างสาวที่สากับหนุ่มกันเดอะสตาร์เนี่ยจะรักหรือว่าเลิกช่วงหน้าครับ
ครับ
ครับ